ชาวลัคนาราศีธนูนะครับดวงชะตาประจำเดือน พฤษภาคม 2566 นะครับเดือนที่ดาวพุธดาวพฤหัสและดาวราหูยังคงอยู่ในตำแหน่งตรีโกณร่วมธาตุไฟกับชาวลัคนาราศีธนูและเป็นการตรีโกณที่ดาวพฤหัสดาวเจ้าตัวของคนนั้นของคุณเองนั้น ได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคตรีโกณกับลัคนาของคุณเองนะครับ นั่นหมายความว่าชาวลัคนาราศีธนูนั้นยังเต็มไปด้วยโชคลาภโชคดี โชคดีจากเรื่องของงานหรือการติดต่อประสานงานต่างๆนั้นที่มันได้ผลและขยับดีขึ้น ก่อนหน้านี้ในช่วงเดือนเมษายนนั้นการงานของชาวลัคนาราศีธนูดูจะอืดๆไปนิดนึงนะครับ ไอสิ่งที่หวังจะได้ไอสิ่งที่คุยกันไว้สิ่งที่ดีลกันไว้ก็มีความล่าช้าออกไป หรือคุยไว้แล้วก็ค้างไว้อยู่อย่างนั้นแหละครับไม่ได้ข้อสรุป อีกอย่างหนึ่งนะครับดาวพฤหัสที่ไปได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคนั้นก็ไปอยู่กับดาวราหูที่เป็นเทวีโชค และดาวเสาร์ก็คงยังโยกหน้าลัคนาราศีธนูอยู่ ราหูตรงนี้นะครับใครจะรู้บ้างว่ามันมักจะนำพาความโชคดี มาให้แบบประหลาดประหลาดงานที่บางทีคนอื่นทำไม่สำเร็จคนอื่นทำไว้แล้วต้องทิ้งไว้กลางคันหมายความว่าทำแล้วมันไปต่อไม่ได้ไม่สำเร็จคุณก็มีโอกาสที่จะก้าวเข้าไปทำให้มันสำเร็จเป็นรูปเป็นร่างมากยิ่งขึ้น แต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะติงและเตือนชาวลัคนาราศีธนูเอาไว้เวลาคุณดีลงานอะไรก็ตามนะครับขอให้คุยให้ชัดเจน โดยเฉพาะในเรื่องของการเงิน นั่นหมายความว่าขอให้คุณให้ความสำคัญกับสิ่งนี้มากถึงแม้เขาจะเป็นคนสนิทหรือเป็นลูกค้าเก่าหรือเป็นใครก็ตามที่เคยดีลงานกับคุณมาอยู่แล้ว ถ้าคุณต้องการเงินจำนวนนี้ที่เป็นค่าจ้างอาจจะเป็นสมมติ 50,000 100,000 200,000 หรืออะไรก็แล้วแต่ขอให้คุณพูดให้ชัดเจน นะครับและถ้าให้ดีไปกว่านั้นคือให้มีการจ่ายกันแบบชัดเจนอย่า นะครับไปพูดลอยๆมีโอกาสที่จะถูกบิดเบี้ยวได้ ฉะนั้นตราบใดที่เงินยังไม่เข้ากระเป๋าคุณยังไม่โอนเข้าบัญชีคุณ ไว้ใจไม่ได้เลย ต่อให้ตีเช็คออกมาก็ไว้ใจไม่ได้ ฉะนั้นการคุยเรื่องงานและเงินจำเป็นที่จะต้องคุยให้เคลียร์ คุยให้เคลียร์ให้ชัด นะครับมิฉะนั้นแล้วเสียเปรียบ นะครับเสียเปรียบแล้วผมดูแล้วมันเป็นความเสียเปรียบที่อยู่บนพื้นฐานของไอ้คนที่ดีลกับคุณนี่มันเป็นคนที่เคยทำงานกับคุณมาแล้วทั้งนั้น ฉะนั้นไม่ต้องเกรงใจครับ ทำก็ทำไม่ทำก็ ให้เขาไปติดต่อคนอื่น อย่าไปทำเพราะความเกรงใจแล้วไม่แน่ใจว่าจะได้เงินหรือไม่เผลอๆคุณอาจจะไม่ได้เงินอย่างที่คุณตั้งใจที่คุณ คิดไว้จริงๆว่าคนเนี้ยแม่งรู้จักกันมาเนี่ย สุดท้ายก็เบี้ยวกูอะไรอย่างนั้นนะครับ วันที่1จนถึงวันที่5วันที่6จนถึงวันที่10การงานดีมีโอกาสจะต้องเดินทางเพราะงานงานจะได้รับความสำเร็จหรือจะต้องเดินทางแล้วได้รับความสำเร็จดีวันที่1ถึงวันที่5วันที่6ถึงวันที่10แต่การงานหรือการเจรจาต่างๆนั้นเต็มไปด้วยการต่อรองนะครับ วันที่11จนถึงวันที่15นะครับ แฮปปี้ขึ้น ปัญหาจุกจิกต่างๆคลี่คลายไปได้ในทิศทางที่ดีแล้วดูเหมือนว่านะครับอะไรที่คุณทำไว้ก่อนหน้านี้แล้วรอผลผลิตของมันก็จะได้รับข่าวดีและมีความสำเร็จต่อมาถึงวันที่16จนถึง20ช่วงนี้จะเหนื่อยมาก16ถึง20เหน็ดเหนื่อยภาระเยอะต้องทุ่มเทต้องทำอะไรหลายหลายอย่าง แล้วพอวันที่21จนถึงวันที่25ช่วงนั้นชาวลัคนาราศี ธนูนะครับอาจจะมีเรื่องรักๆใคร่ๆเข้ามาก็ได้ นะครับพอวันที่26จนถึง31ช่วงนั้นการติดต่องานดีมากการติดต่อเรื่องบ้านเรื่องช่องธุรกิจที่ดินอสังหาริมทรัพย์ยวดยานพาหนะล้วนแล้วแต่ไปในทิศทางที่ดีทั้งสิ้น ส่วนในเรื่องของการเงินนั้นนะครับจะมีเงินเข้าตลอดแต่รายจ่ายก็จุกจิกพอสมควร ดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนลาภของชาวลัคนาราศีพิจิกลัคนาราศีธนู ไปได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคก็จริงแต่ก็ไปอยู่ในเรือนมรณะ นั่นหมายความว่า จำเป็นต้องบริหารเรื่องของการเงินให้ดีบทที่จะได้เยอะๆได้มากๆแล้วพยายาม จัดสรรการเงินให้ดีมิฉะนั้นแล้วได้มาเท่าไหร่คุณก็จะมีไอเดียอยากจะทำนู่นทำนี่ก็ต้องใช้ออกไปอีกทำให้มันอยู่ในลักษณะที่เก็บเงินไม่อยู่ แต่ก็ขอให้รู้ไว้ว่าการเงินจะค่อนข้างคล่องตัวทีเดียวสำหรับชาวลัคนาราศีธนูในช่วงเดือนพฤษภาคม ส่วนในเรื่องของความรักนั้นผมคงแบ่งออกเป็นสองส่วนดังต่อไปนี้ สำหรับคนที่มีครอบครัวคู่ครองอยู่แล้ว นะครับความสัมพันธ์ต่างๆในครอบครัวจะดีขึ้น แต่คุณนะครับอาจจะต้องเดินทางหรือห่างจากครอบครัวเพราะงาน อาจจะต้องทำให้คุณต้องเดินทางก็เป็นไปได้ นะครับแต่ก็เป็นการเดินทางที่อยู่บนพื้นฐานหรือบริบทที่ดีที่ถูกต้อง หมายความว่าเดินทางแล้วคุณได้รับโชคดีกลับมานะครับแต่ครอบครัวเนี่ยในดาวในโครงสร้างของดาวจริงๆเนี่ยความรักเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงดีขึ้น แต่บางครอบครัวอาจจะต้องสามีเดินทางหรือภรรยาเดินทางอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ ส่วนคนที่เป็นชาวลัคนาราศีธนูแล้วยังโสดอยู่ เป็นไปได้นะครับว่าอาจจะมีเพศตรงข้ามเข้ามาชอบพอเข้ามาถูกใจกัน แต่ดูให้ดีนะครับดาวพุธนั้นเดินเรรวนแล้วก็ไปอยู่กับดาวราหูคู่ศัตรู ดีที่ยังมีดาวพฤหัสค้ำอยู่ดวงหนึ่งนะแต่ไปเดินอยู่กับราหูคู่ศัตรูนั้นต้องดูให้ดีว่าคนที่เข้ามานั้น เป็นอย่างไร ตามดาวน่าจะมีผลประโยชน์อยู่พอสมควรหรืออาจจะอาศัยเรา เป็นประโยชน์อะไรสักอย่างหนึ่ง ฉะนั้นชาวลัคนาราศีธนูทั้งหญิงทั้งชายคนที่เข้ามาก็ขอให้ดูให้ดีนะครับเพราะดาวพุธเองซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนความรักด้วยจริงๆเป็นดาวเจ้าเรือนการงานด้วยความรักด้วยมันยังเดินองศาถอยหลังอยู่ เดินอยู่กับที่เดินมนเดินอะไรของแม่งแบบว่า เดินที่ทำให้เขาเรียกว่าเดินวิปริตอ่ะ ฉะนั้นความรักจำเป็นต้องดูให้ดี นะครับใครที่เข้ามาแล้วดูแล้วมาเพื่อผลประโยชน์ ที่เราเห็นได้ชัดเจนว่ามาผลประโยชน์จริงๆต้องดูให้รอบคอบนะครับแต่อย่างไรก็ดีดาวพฤหัสเป็นราชาโชคผมก็ยังเชื่อว่าดาวพฤหัสนั้นจะทำให้ชาวลัคนาราศีธนูดูหรืออ่านอะไรได้อย่างถ่องแท้ตัดสินใจอะไรได้อย่างถูกต้องขอให้โชคดีครับสวัสดีครับ
ช่องทางในการติดต่อขอใช้บริการศาสตร์ต่างๆจากซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย สำนักมังกรทอง LINE Official ID @masterming6666 อย่าลืมนะครับมีแอดด้วยนะครับขอให้สุขเฮงรวยทุกท่านสวัสดีครับ